สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับรายการอาจารย์จักษุทิพย์พยากรณ์นะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นรายการเกี่ยวกับการพยากรณ์นะครับ ทั้ง สิบสอง ราศีในแต่ละเดือนนะครับ คราวนี้ก็ถึงคิวของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์แล้วว่าดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าฟังแล้วนะครับนำไปเป็นแนวทางปฏิบัติได้ดีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วย แล้วก็กดปุ่มขอบคุณเพื่อเป็นการสนับสนุนให้กันได้นะครับ ตอนนี้นะครับแอดมินนะครับมีโปรแอดไลน์แอดนะครับดูลัคนาเกิดของพี่ๆให้ฟรีนะครับคลิปที่อาจารย์ทับเนี่ยสามารถดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลย เพราะฉะนั้นนะครับพี่ๆเข้ามาตรวจเช็คลัคนาแล้ว ก็ไปดูคลิปเกี่ยวกับลัคนาของตัวเองได้ เพราะว่าการดูลัคนาเนี่ยก็จะมีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มันจะเฉพาะเจาะจงกว่านะครับ อาจจะตรงกับดวงของคุณมากกว่า ยังไงก็แอดไลน์แอดมาได้เลยนะครับ มาดูกันซิว่าชาวลัคนาราศีมีนได้ไพ่เศียรร้อยแปดอะไรกันบ้างครับอาจารย์
ราศีมีนนะคะไพ่ใบกลางที่คุณได้จะเป็นเศียรปู่พิราบนะคะ
ครับ
<coughs> เหมือนเหมือน <coughs> พูดมากเลยเหมือนคอแห้ง
<laughs> มีนะ เขาบอกว่าแอดมินดูแลอาจารย์หน่อย <laughs> อาจารย์เสียงไม่ไหวแล้ว
เอาจริงเหรอ
<laughs> มี
<coughs> เสียงจะเป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
<coughs> ความทรมานนิดนึง <coughs> แล้วก็อันนี้เป็นเศียรของปู่ฤาษีอิศวรนะคะ
ครับ
นะแล้วก็อันนี้เป็นปู่กสิโรธปู่กสิโรธที่แบบว่าในบางตำนานหนึ่งบอกว่าเป็น พ่อของพระแม่ลักษมีอ่ะ
อืม ครับ
นะอันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็น เศียรอีกปางหนึ่งที่เป็นปางอวตารของพระศิวะ
ครับผม
อืมอันนี้เป็นพระวิษณุกรรมที่เป็นนายช่างของเทวดาเนาะอ่าแล้วก็เศียรหนุมานมาอีกแล้วว่าสองคลิปแล้วนะ
เทวดา อ่าสองราศีแล้วอยู่ตำแหน่งเดิมด้วยนะครับอาจารย์
เออเออใช่ทีนี้ชาวลัคนาราศีมีน
ครับ
อ่านะ ชาวลัคนามีนไพ่ใบกลางคุณได้เศียรปู่พิราบเนี่ยนะคะก็ถือว่าดีมากเลยนะ
ครับ
คือดีนี่บางทีคุณอาจเห็นเศียรแล้วคุณอาจจะตกใจทำไมฉันได้เศียรยักษ์อะไรเงี้ยจริงๆปู่พิราบเนี่ยท่านบันดาลแก้วแหวนเงินทองให้คุณได้นะแล้วก็ปกปักรักษาลูกหลานในเดือนนี้บางทีคุณอาจจะได้พลังจากปู่พิราบก็ได้ได้พลังได้ความโชคดีได้ความแบบว่าน่าเกรงขาม
ครับ ครับ
นะได้ความที่แบบว่าแบบคนอื่นต้องเกรงใจเวลาคนอื่นปากมันพูดอะไรเงี้ยกับคนในครอบครัวขอความช่วยเหลือกับเพื่อนฝูงขอความช่วยเหลือกับคนในครอบครัวนะคะก็จะได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะนะ
ครับ
อาจจะขอความช่วยเหลือจากน้องก็ได้จากพ่อจากแม่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะคุณก็จะประสบความสำเร็จในในการช่วยเหลือครั้งนี้ของเขา
ครับ
นะคะหรือว่า คุณจะไป เอ่อ <coughs> ขอความช่วยเหลือในด้านต่างๆเกือบทุกเรื่องมักจะประสบความสำเร็จกับคนใกล้ตัว นะคะ
ก็
อืม
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ดีดีดีนะคะแต่สิ่งที่ควรจะระวังอ่ะนิดเดียวก็ระวังเรื่องเลือดตกยางออก
ครับ
อืมของชาวมีนนะคือบางทีวิบากกรรมมันมาแล้วไงมันจะหลบเลี่ยงไปไหนก็ไปลำบากแต่ขอให้เจ็บตัวน้อยที่สุดก็แล้วกันก็บางทีเดินทางไกลไปเที่ยวขึ้นรถลงเรือนะคะก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุแต่ว่ามันไม่ถึงคราวหรอก
ครับ
นะคะ
อืม
ถ้าตกน้ำมันก็อาจจะไม่ตายหรอกเพราะว่าได้เสียปู่กับศีลโรด
ครับ
นะคะอาจจะเป็นคนดวงแข็งอะ
อืมแคล้วคลาด
ประมาณเนี้ยเออใช่แคล้วคลาดปลอดภัยเพราะว่าอาจจะด้วยบุญน่ะด้วยบุญที่คุณสร้างมานะคะก็จะไม่เป็นไรมากนะคะ
ครับ
นะทีนี้มาถึงในส่วนของเรื่องการเงินนะเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมีนนะ <coughs> ไอเนี้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณมีลูกหนี้นะ <coughs> คุณมีลูกหนี้คุณอาจจะได้เงินคืนนะคะแต่คืนไม่หมด <coughs> เพราะบางทีธุรกิจที่คุณทำอาจจะโดนโกงอาจจะเป็นแบบในธุรกิจในครอบครัวก็ได้
ครับ
หรืออะไรก็ได้ที่มันมีการพูดกันยากหรือเป็นแบบคนรู้จักกัน
อืม ครับ
นะคะมันเรื่องเงินเงินทองทองอาจจะคืนกันยากแต่ลูกหนี้นอกบ้านน่ะมันมีโอกาสที่แบบว่าจะคืนคุณ แต่คืนไม่เท่ากับตอนที่เขาเอาไปหรอก <coughs> นะคะแต่บางทีโดนโดนด่าโดนต่อว่ามาอีก
<chuckles> เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาเลยของคนให้ยืม
อ่า ใช่ ใช่นั่นแหละก็คือมีนอาจจะโดนลักษณะแบบนี้นะคะแต่ก็มีโอกาสได้โชคลาภแบบฟุกๆนะพอได้เศียรปู่กสิโรจน์นะกสิณอิศวรก็คือความฉลาดอ่ะจะทำให้คุณพ้นภัยนะคะ
ครับ
พ้นภัยที่ที่จะมาถึงไม่ว่าจะภัยในแบบ หลายๆด้านเอ่อทั้งการงานการเงินทั้งคนที่เป็นศัตรูก็มีโอกาสที่จะพ้นภัยนะอันนี้เขาเรียกว่าบุญเก่าเลย
ด้านไหนก็ตาม ครับ ครับ
<coughs> นะคะแต่เงินน่ะเงินที่จะทำงานทำมาหากินทำธุรกิจนะคะก็ก็จะได้มาไม่มากก็น้อยนะคะ อาจจะ <coughs> อาจจะอยู่ในช่วงที่แบบเอ่อลำบากนิดนึงนะคะเมื่อก่อนอาจจะแบบสุขสบายมากกว่านี้
ครับ อู้ฟู่กว่านี้
เออแต่ไอ้ไอ้ไอ้ความสุขสบายหรือความรวยมันอาจจะจะน้อยลง
ครับ
อาจจะน้อยลงเป็นเหตุแบบว่าติดขัดลูกหนี้ไม่จ่ายเอาเงินไปลงทุนโดนโกงหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ได้คืนยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเงี้ยเหมือน
อืม ครับ
เหมือนกับชะตาเนี่ยมันยังไม่ไม่พลิกเออไม่พลิกฟื้นขึ้นมาแบบแบบมากเท่าเดิมอ่ะ
ไม่เปิดเต็มที่ ครับ ครับ
เออแต่ก็ยังมีคนพยุงนะมีมีคนที่อายุมากมากกว่าเรานะทั้งผู้ชายและผู้หญิงอ่ะให้คอยให้ความช่วยเหลือหรือว่าคำแนะนำกับชาวลัคนาราศีมีน อ่าแต่ว่าเขาเป็นคนดวงแข็งไงแต่ว่าตอนนี้มันอาจจะตกมานิดนึงอ่าแล้วก็เรื่องครอบครัวด้วยเนี่ย
ครับ อืม
เรื่องครอบครัวเรื่องสถาบันครอบครัวที่ที่ผ่านมาหรือหรือเอ่อในอดีตอะไรประมาณอย่างเงี้ย นะมันอาจจะเป็นอุทาหรณ์ให้ชาวลัคนาราศีมีนนะอ่าให้ได้เรียนรู้คือเหมือนเหมือนได้เรียนรู้อ่ะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเอ่อเรื่องที่ทำผิดไปแล้ว
ครับ อืม
นะคะอันเนี้ยเรื่องที่ทำผิดไปแล้วที่แบบว่า ไม่ควรที่จะทำเออมันพลาดไปแล้วไม่ควรที่จะให้มันเกิดทีนี้มันก็จะเป็นผลตามมาจนถึงณปัจจุบันนี้
ผิดพลาดไปแล้ว ครับ
นะคะอาจจะส่งผลกับชีวิตคุณว่าคุณอาจจะไม่กล้ามีครอบครัวอีกเลยก็ได้นะคะ
อื ม
อ่านะเอ่อหรือว่าแบบเข็ด คือบางทีอาจจะเป็น อาจจะเป็นแบบว่า เอ่อขยาดไปอะนะเกี่ยวกับเรื่องที่อาจจะมีครอบครัวอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะนะแล้วก็
ครับ
ชาวลัคนาราศีมีนก็มีเหตุ ที่จะต้องใช้เงินเกี่ยวกับครอบครัวอีกเยอะเลยนะคะอีกเยอะนะเอ่ออาจจะได้ซ่อมบ้าน ซ่อมบ้านต่อเติมบ้าน
ครับ
อย่างเงี้ยหรือบางคนนะอาจจะซื้อบ้านใหม่ยื่นกู้บ้านใหม่อาจจะยังไม่ผ่านอาจจะต้องยื่นมันไปอีกสองสามครั้งอะไรประมาณนี้ฟ้าถึงจะเปิดให้อะไรเงี้ยมัน
ครับ อ๋อ
คือมันอาจจะทำอะไรที่แบบว่าสำเร็จยากกว่าคนอื่นแล้วตอนนี้ อ่ะคนอื่นทำครั้งเดียวอันนี้อาจจะทำถึงสามครั้งสี่ครั้งสองครั้งอะไรประมาณเนี้ย
ครับได้
ถึงจะสำเร็จเออ
ทวีคูณกว่าคนอื่น
ใช่แล้วก็มีเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวนะเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงบ้านรีโนเวทบ้านตรงนั้นก๊อกแตกตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคือ
กระจุกกระจิก
เออใช่จะเป็นอย่างนี้แหละนะหรือบางคนอาจจะ อะไรกู้อะไรมาต่อเติมเหมือนที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่เนี้ยอาจจะเข้าเกณฑ์หรือบางคน บางคนนะหนักสุดปีนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ที่อยู่อาศัย
อืม
เนี่ยเนี่ย เพราะว่าปู่พิราบเนี่ยไพ่ไปกลางบางทีเขาเขาเขาไม่อยู่สุขอะตามตำนานเขาอะ
ครับ
เขาก็ต้องแบบว่าไปแสวงหาอย่างเงี้ยบางทีปู่ไปออกบวชมั่งไปรบมั่ง
ครับ
ไปนู่นนี่นั่นมั่งชาวลัคนาราศีมีนปีนี้ก็เหมือนกันนะคะอาจจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางนะเดินทางไปทำงานหรือได้ไปทำงานไกลบ้านนะคะอาจจะได้ไปทำงานไกลบ้านเพราะไพ่สรุปมันขึ้นแบบนี้อาจจะได้ไปทำงานไกลบ้านอย่างเงี้ยอาจจะไปอยู่กับคนอื่นที่มันจะต้องห่างไกลครอบครัวพ่อแม่
ครับ
อ่านะคะเนี่ยก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะ
ก็เป็น เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีมีน
เออ ใช่ใช่
อ่าสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ว่าชอบมุมกล้องนี้ไหมเพราะว่ามุมกล้องนี้เราตั้งใจทำเพื่อให้เห็นไพ่ชัดๆนะครับชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มาได้นะครับสวัสดีครับ
<laughs> อืม อืม ค่ะ